ลาลาลา ลาลาลา ลาลา
ผมโจร
แม่ ฮู้จักก่อเข้าพรรษาเนี่ย อันนี้กิ๋นเหล้าวันเว้นวัน วันเว้นวัน ผ่อละหัวยุ่งหัวยี หน้าดำหน้าแดง ผ่อผัวเปิ้น หน้าหมดต๋าใส เปิ้นงดเหล้าตั้งแต่ตะวาวันซืนละ งดเหล้าเข้าพรรษา 3 เดือนบ่ได้เนี่ย สูเขาเยียะบ่ได้กา กิ๋นวันเว้นวัน วันเว้นวันจะเอี้ย หน้าหมอง หน้าเศร้า หน้าเว้า หัวปะยุ่งปะหยี งอมก็เงาะตึงหัวบนหัวลุ่ม กิ๋นเหล้าวันเว้นวัน กิ๋นหาต๋ายอย่างล้ำเหลือ
ไอ้หมอกเข้าพรรษา 3 เดือนเนี่ย
มันกี่วันเนี่ยนะ
จะไปมาข่ม ก็ 3 เดือน เดือนละ 30 วัน
90 วัน
90 วัน
เออ กิ๋นวันเว้นวัน วันเว้นวัน อย่างแม่เสี่ยวว่านั่นก็คือถูกต้องแล้ว
แม่น นี่สูนี่มันเปิงอะ เปิงอะ มันเฮียน ป.3 3 ปี๋ เฮียน ป.4 4 ปี๋
โอ้ ตกคณิตเนี่ยนะ ใจ๋เย็นๆ แม่เสี่ยว ใจ๋เย็นมา
นี่ นั่ง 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 เด้ บอกเหอะ เอาเครื่องคิดเลข คือมันกึ๊ดผ่อลอ เครื่องคิดเลขมันกึ๊ดผ่อ
กึ๊ดผ่อ อ้าว แม่เสี่ยวลองมาคำนวณดูนี่ ความแตกต่าง แล้วแม่เสี่ยวจะฮู้ว่าใผเก่งหรือใผ
เข้าพรรษาเต้าใด
3 เดือน
เดือนนึ่งมี 30 วัน 30 คูณ 3
30 คูณ 3
กี่วัน
90 วัน
90 วัน 90 วันเสี่ยว
ยังเอา 90 วันเข้าพรรษา แต่งมาอวด
90 วันเนี่ย แล้วสูเขาจะเยียะได้อย่างเปิ้นก่อ
ละฮากับเสี่ยวฮานี่นะ
เออ
วันเว้นวัน กิ๋นวันเว้นวันเนี่ย
เออ
ปี๋นึ่งมีกี่วัน
365 วัน
365 ตั้ง ค่ากิ๋นวันเว้นวันนี่ก็คือหารสองไปเลย
หารสอง ครึ่งนึ่งอะ
หารสอง 182.5
หารละ
182 วันเกิ่ง
เออ
โห
ฮาแย้งเหล้าได้นักเหลือเขาเข้าพรรษาก่อน
เออ เขาแค่ 90 วัน
เออ อันนี้หากิ๋นวันเว้นวัน ได้ 182 กับแหมกึ่งผือข้าวตอน
เออ
มัน 182.5 อย่าง
แม่น
น่ะ ได้แหมกึ่งผือข้าวตอน
เฮานี่กะหน้าดีอวดดีอ้างอะ ไปอวดผัวคนอื่นเนี่ยหยัง นี่ นี่ อวดนี่ ผัวสูนี่
แม่น อวดผัวตั๋วเก่านี่กะ อวดผัวตั๋วเก่านี่กะ ไปอวดผัวคนอื่นเป๋นหยัง ไอ้ผัวคนอื่นเนี่ย ยั้ง 3 เดือน 90 วันเนี่ย
เออ ทำมาคุย
เฮานี่วันเว้นวันอะ เฮายั้งเหล้าปี๋นึ่ง 182 วันก็แหมกึ่งผือข้าวตอน
จงภูมิใจนะ ได้ผัวจะอี้นะ
เออ กึ๊ดใหม่ อวดผัวตั๋วเก่านี่ โอ้
ผัวขา กิ๋นเลยนะเจ้า วันนี้นะ เมียอนุญาตหื้อผัวกิ๋น กิ๋นไปเลยเจ้า
เดี๋ยว ยอกต่อ ยอก
กิ๋นไปเลย แล้ววันพูกย้างเนาะผัวเนาะ
ครับ
วันพูกย้างเนาะ
เพราะว่าวันเว้นวันไง วันพูกย้าง
วันพูกย้างนะ
เนาะ
แม่น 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 วันพูกตึงย้างเอาหื้อ
กิ๋นกั๋นเลยเนาะ เดี๋ยวเมียจะไปแป๋งกับแกล้มมาหื้อผัวนะเจ้า
ครับ
อ๋อ เปื้อนผัวตวยเนาะ จ้า กิ๋นเลยนะเจ้า
แม่เสี่ยว
เดี๋ยวเมียไปแป๋งกับแกล้มมานะผัวเนาะ
โอ้โห แม่เสี่ยวคนมนต์เดี๋ยวลูกได้ โอ้ย
กิ๋นแล้วตู้เย็นสีเขียว
ขอฝากอันกระทิงแดงสักขวดนะว่า
อันนั้นตี้ฝากสปอนเซอร์